ผาสุกมาแล้วผาสุกแล้วอู้เวียนหัวเลยลูกเอาโอ้โอ้โอ้เวียนหัวเลยมันบินเร็วนะนี่ มันบินเร็วอะลูก บินเร็วจังเลยแม่อย่าทำพังนะอย่าทำพังนะลูกอย่าทำพังนะครับเห็นไหมมันจะบินช้าบินเร็วมันจะสลับกันเห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม เวลาเขาบินเร็วเขาก็บินเร็วเห็นไหม เห็นไหม มันทำอะไรเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเขาก็จะสลับกันบินนะเดี๋ยว เล่นทันไหมเล่นทันไหมเล่นทันไหม เล่นทันไหมเล่นทันไหมเล่นทันไหม เล่นทันไหมลูกทำไมมันบินเร็วล่ะฮะ โอ้มันบินเร็วมากเลยเห็นไหมเห็นไหม เอามันก็ขาดสิครับมันก็ขาดสิครับ เอาไปกัดไปได้นะครับอย่าปล่อยลักกี้ลักกี้ เอาเล็กเล็ก เล็กเร็วเล็กเร็ว เล็ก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 เอา จับได้ไหมจับได้ไหมมันบินเร็วโอ้ยลักกี้เก่งมากเลย ลักกี้เก่งมากเลย นี่ โอ้ลักกี้เก่งมากเลยจับได้ด้วยเล็กเล็กจับเลยเล็กเล็กเล็กจับเลย เล็กจับเลย เดี๋ยวกัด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 ลูกกัด เอาให้เล่นยังไงก็ไม่ได้ให้กัดนะลูก มันบินนะลูกมันบินเห็นไหม แล้วเขาก็บินเร็วเห็นไหมบินเร็วอีกแล้วบินเร็วอีกแล้ว นั่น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  ลักกี้จับได้ไหมลักกี้จับได้ไหม ลักกี้ลักกี้จับได้ไหม ถ้าลักกี้จับต้องปล่อยนะลูกปล่อย เห็นไหมผีเสื้อเห็นไหมผีเสื้อบาดเจ็บแล้วเห็นไหม ไหม จะทำรุนแรงผีเสื้อเขาบาดเจ็บเห็นไหมเห็นไหม เอาบินต่ำละบินสูงไม่ได้บินต่ำละ ผาสุกมานี่ผาสุกผาสุกไม่มาเดี๋ยวจับผาสุกมาก่อน ผาสุกมาแล้ว ผาสุกมาดูนี่ผาสุกมาดูนี่มาดูนี่ผาสุกมาดูนี่ผาสุกมากันเลยผาสุกมาผาสุกมา ผาสุกมาเร็วผาสุกมาเร็วเขาเล่นอะไรกันนี่ผาสุกมาเร็ว มันพังแล้วนะเห็นไหมล่ะดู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 
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงตอนท้ายๆคลิปนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็น อะไรที่แม่ตื่นเช้า ขอโทษเสียงไว้ด้วยนะคะ ตื่นเช้ามากนะคะ วันนี้ก็เคลียร์เด็กๆเรียบร้อยแต่เช้าเลยว่าจะ ไปหาเด็กๆจรนะคะ อยู่บ้านไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ออกไปหาเด็กจรแล้วมันหงุดหงิดเราเอาอาหารไปให้แม่ลูกอ่อนด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นของแม่ลูกอ่อนนะคะ กับลูกของเขานะคะ ถ้ามี คนไปนาเยอะๆนะคะ แถวที่ว่าไปหาหมาจรทุ่งนานุกจะเลยไปหาน้องแมวสามขาอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณตาเขาไม่ได้มานานุกก็ไม่ได้เข้าไป เพราะว่าเขาก็ปิดประตูรั้วนะก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าบุกรุกอะไร ไปอย่างนั้นนะคะ มันดูไม่ดีนะคะ เจ้าของไม่อยู่แล้วเราเข้าไปนะ น้องก็ อยู่ตามอัตภาพเขาละค่ะ เขาเคยอยู่แบบระบบเปิดแบบนั้น มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ มันก็อันตราย แต่ว่าพูดถึง เขาไม่เครียดนะ เขาไม่ได้อยู่ในกรง แต่ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ